โรงเรียนบ่อบุโปโล ตั้งอยู่ที่บ้านบ่อบุ หมู่ที่ 2 ตำบลไก่คำ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 197 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ภายใต้การบริหารงานของนางวิจิตตาทับสาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อบุโปโล โรงเรียนบ่อบุโปโล เป็นสถานศึกษาที่สร้างความรู้และพัฒนาปัญญา เพิ่มกระบวนการทักษะทางด้านความคิด และการใช้ชีวิตให้กับนักเรียน มีการคิดวิเคราะห์ แยกแยะ และให้ผู้เรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการของโรงเรียน ครอบคลุมทุกกิจกรรมหลักของสถานศึกษา มีรูปแบบการประเมินตามความต้องการ และความจำเป็นของผู้เรียน พร้อมทั้งให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนรู้ของโรงเรียน โดยมีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และแนวทางการดำเนินงาน การจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจน การนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง มีการนิเทศ ติดตาม และการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ โรงเรียนมีการเลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ผู้บริหารและคณะครู มีการวิเคราะห์รูปแบบการจัดการเรียนรู้ การแก้ปัญหา และการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา โดยใช้การนิเทศ และกิจกรรม PLC ครูมีเครื่องมือในการวัด และประเมินผลที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ มีแผนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีสื่อการสอนที่ทันสมัย อีกทั้งทางโรงเรียนมีสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่สามารถนำไปจัดการเรียนการสอน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำผลการวิเคราะห์และแนวทางการแก้ปัญหากลับมาพัฒนาผู้เรียนได้เป็นอย่างดีทำให้โรงเรียนบ่อบุโปโลได้รับรางวัลและกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีที่ 2 ติดต่อกัน จากกรมส่งเสริมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนอย.น้อย ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับดีมาก โรงเรียนได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ PUSHL จากกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนผ่านการตรวจสอบและการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การคัดเลือกสื่อนวัตกรรมความสามารถในการอ่าน และการเขียนที่ประสบผลสำเร็จปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับทองอันดับ 3 ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ดีเยี่ยม กิจกรรมการคัดเลือกรูปแบบการดำเนินงานการนิเทศในสถานศึกษา ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้รับโล่และเกียรติบัตร ตัวแทนโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนปลอดบุหรี่ ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับจังหวัดอำนาจเจริญ นางวิจิตตาทับซ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รูปแบบแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย นางวิจิตตาทับซ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียน มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ นางวิจิตตาทับซ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ นางนพรัตน์เทศไทย ครูโรงเรียนบ่อบุโปโล ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน นางแสงทิพย์มีทองแสน ครูโรงเรียนบ่อบุโปโล ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน นางนภารัตน์แสนคุ้ม ครูโรงเรียนบ่อบุโปโล ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน นางแสงทิพย์มีทองแสน ครูโรงเรียนบ่อบุโปโล ได้รับรางวัลครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ นายพงษ์วัฒนาสืบสิงห์ ครูโรงเรียนบ่อบุโปโล ได้รับรางวัลครูผู้สอนสังคมศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ นางวรรณสนันท์หมวดม่วง ครูโรงเรียนบ่อบุโปโล ได้รับรางวัลครูผู้สอนปฐมวัยดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ นางเทพีชัยภักดี ครูโรงเรียนบ่อบุโปโล ได้รับรางวัลเสมามิ่งมงคล ครั้งที่ 66 ประจำปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ และยังมีรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย จากผลการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ทุกความสำเร็จและรางวัลอันทรงเกียรติ ที่โรงเรียน ผู้บริหาร ครูและนักเรียนได้รับล้วนมาจากความร่วมมือของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพที่เต็มที่ พร้อมต่อยอดทางความคิด และนำไปพัฒนาประเทศชาติในอนาคตต่อไป